สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ต้อม เรนโบว์เตือนภัยมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นตำรวจสร้างเรื่องหวังรีดไถ ต้อม เรนโบว์เตือนภัยมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นตำรวจสร้างเรื่องหวังรีดไถ ต้อม เรนโบว์หรือพีรพงษ์พลชนะนักร้องชื่อดังโพสต์ข้อความเตือนภัยผ่าน IG เล่าว่าเตือนภัยที่เจอกับตัวเองเมื่อเช้านี้ เพิ่งกลับจากแจ้งความแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเป็นเจ้าหน้าที่ DHL บอกว่ามีพัสดุโดนตีกลับในนามชื่อเรากับเบอร์โทรศัพท์เราเขาให้เลขพัสดุชื่อเจ้าหน้าที่บอกว่าที่พัสดุตีกลับเพราะว่ามันเป็นพัสดุที่ผิดกฎหมาย รายละเอียดผู้ที่แอบอ้างเริ่มจากชื่อโพวินันท์หุ้นแสงจันทร์จาก DHL Express โทรมาบอกแอนนาว่ามีการส่งพัสดุผิดกฎหมายไปที่จีนปักกิ่งชื่อของแอนนาเวลา 14:45 น.ส่งจากเชียงใหม่วันที่ 1 ตุลาคม 64 เลขพัสดุ TH137849 ชื่อปลายทางแซ่ตี เบอร์โทรศัพท์ผู้รับ 139137889 ปลายทางปักกิ่งไชน่าพัสดุมีพาสปอร์ต 14 เล่ม ATM 10 ใบ ชุดเสื้อผ้า 5 ชุด เลขพัสดุปลายทาง 008963 และพยายามต่อสายตำรวจไปที่สภ.เชียงใหม่ ต่อไปคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจชื่อเกรียงไกรขอสอบถามข้อมูลต่างๆมากมายสุดท้ายอ้างจะเช็คข้อมูลให้แล้ววอไปที่หน่วยเช็คข้อมูลมีการวอกับอีกคนให้เราได้ยินสักพักบอกว่าชื่อของแอนนามีประวัติเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาและฟอกเงินชื่อนายสมศักดิ์แล้วส่งรูปมาให้ดูแอนนาเริ่มเอะใจจะวางโทรศัพท์เขาก็พยายามพูดจาทำนองว่าอย่าวางถ้าวางจะมีปัญหาด้านกฎหมายเหมือนข่มขู่บัญชีจะโดนอายัดทั้งหมดสุดท้ายแอนนาเห็นท่าไม่ดี ก็จะบอกปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็จะวางสายไป สุดท้ายขอให้ทุกคนระมัดระวังให้ดีและช่วยเตือนภัยญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ